ต่อไปนะครับนักเรียนใบความรู้ที่6นะครับ จะเป็นเรื่องของเอกลักษณ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ ในเรื่องนี้นะครับ เขาจะให้เราพิสูจน์ เขาจะให้สมการของฟังก์ชันตรีโกณมิติมา แล้วให้เราพิสูจน์ว่าสมการนั้นเป็นจริงนะครับ เราก็ต้องใช้ความรู้ทั้งหมดที่เราเรียนมา สูตรต่างๆ 2 เท่า 3 เท่าผลบวกผลต่างอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็จะมีสูตรพื้นฐานอื่นๆ อย่างสูตรแรกใช้บ่อยมากๆเลยนะครับ cos กำลังสองบวกไซน์กำลังสองเท่ากับ 1 แล้วก็สูตรอื่นๆเนี่ยใช้บ่อยเหมือนกัน อยู่ที่บริบทของแต่ละโจทย์ว่าจะใช้สูตรไหน เพราะฉะนั้นเราต้องได้สูตรให้ได้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรียนมาดูตัวอย่างเนาะ ตัวอย่างที่ 1 มา <coughs> 1บวกแทนกำลังสองคูณไซน์กำลังสองเท่ากับแทนกำลังสองนะครับ เนี่ยเขาจะให้สมการมาแบบนี้ เรามีหน้าที่พิสูจน์ว่าไอตัวด้านซ้ายเนี่ย <coughs> มันแสดงออกมาแล้วได้ด้านขวาจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่มพิสูจน์โดยการเขียนสมการด้านซ้ายขึ้นมาก่อน เขียนสมการด้านซ้ายขึ้นมา ก็จะได้เป็น 1บวกแทนกำลังสองทีต้าคูณไซน์กำลังสองทีต้านะครับ เท่ากับอะไร เราต้องแสดงไปเรื่อยๆ เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแทนยกกำลังสองให้ได้ ทีนี้เราจะเปลี่ยนตัวไหนนะที่โจทย์ให้มาไซน์กำลังสองเปลี่ยนได้ไหม หรือจะเปลี่ยนตัวนี้ดีทีนี้เรามาดูในสูตร พวกเราดูสูตรข้อที่ 2 1บวกแทนกำลังสองเท่ากับเซกกำลังสองทีต้าเห็นไหมครับ เพราะงั้นเราสามารถเปลี่ยนแทนกำลังสองให้เป็นเซกยกกำลังสองได้ เราก็เปลี่ยนเลย เปลี่ยน1บวกแทนกำลังสองให้เป็นเซกยกกำลังสองทีต้าแบบนี้ และคูณอยู่กับไซน์กำลังสองทีต้านะครับ <coughs> ทีนี้ผลลัพธ์เราต้องการให้เป็นแทน แทนคือไซน์ส่วนคอส เรามีไซน์ละ เรายังขาดคอส เราก็เปลี่ยนเซกเลย เปลี่ยนเซกให้เป็น 1 ส่วนคอส เพราะเซกกับคอสเป็นส่วนกลับกันนะครับ เป็น 1 ส่วนคอสคูณไซน์กำลัง2ไซน์ส่วนคอสได้แทนนะครับ เพราะงั้นไซน์กำลังสองส่วนคอสกำลังสองก็ต้องได้แทนกำลังสองเสร็จเรียบร้อย ตามที่โจทย์ต้องการนะครับ stop ทำความเข้าใจเนาะแล้วไปดูตัวอย่างต่อไป ข้อต่อไปนะครับ cos คูณ tan theta บวก cot theta เท่ากับ cosec theta เดี๋ยวเรามาดู โจทย์ให้มา cos theta คูณ tan theta บวกกับ cot theta เราต้องแสดงออกมาให้ผลลัพธ์เป็น cosec นะครับ คราวนี้ไม่ได้มีกำลังสองไม่มีอะไรเลยข้อนี้ เราควรทำยังไงดี มันเป็นฟังก์ชันเดียวๆแบบนี้นึกถึงส่วนกลับเลยครับ หรือถ้าไม่ใช่ส่วนกลับก็แยก tan กับ cot แยกออกเป็น cos กับ sin ได้ไหม cos ข้างนอกอยู่เหมือนเดิมนะครับ tan แยกออกเป็น sin theta ส่วนด้วย cos บวกกับ cot แยกออกเป็น cos theta ส่วนด้วย sin แบบนี้ เว้นหน่อยนะ เว้นนิดนึง <coughs> เมื่อเราเปลี่ยน tan กับ cot แล้ว เราจะเห็นว่าอัน2ตัวเนี้ยมันเป็นการบวกลบเศษส่วนนะครับ ซึ่งตัวส่วนมันยังไม่เท่ากัน เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ตัวส่วนเป็น cos กับเป็น sin ทำให้เท่ากันโดยการคูณตัวที่ขาดเข้าไปเลยนะครับ ตัวที่เป็น cos เราก็คูณ sin เข้าไป คูณ sin เข้าไปทั้งเศษและส่วน ตัวที่เป็น sin เราก็คูณ cos เข้าไปทั้งเศษและส่วนเลยนะครับ แบบนี้ cos ตัวข้างนอกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ในวงเล็บเราจะได้เป็น sin คูณ sin ได้ sin ยกกำลัง2 theta cos คูณ cos ได้ cos กำลัง2 theta นะครับ ข้างล่าง ส่วนเหมือนกันแล้วคือ sin theta cos theta นะครับ พอมันมาแบบนี้โหมันดูเยอะขึ้น แต่เราทำให้มันเล็กลงได้นะครับ โดยเฉพาะตัวข้างบนนี้ sin กำลังสองบวก cos กำลังสองสูตรนี้ใช้บ่อยมากๆเลย มันมีค่าเป็น 1 นั่นเอง ปรับข้างบนเป็น 1 ข้างล่าง cos ตัด cos ได้อีก เพราะงั้นข้อนี้เหลือแค่ 1 ส่วนด้วย sin theta 1 ส่วน sin sin เป็นส่วนกลับของ cosec เพราะงั้น 1 ส่วน sin กลับเป็น cosec theta ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยตามที่โจทย์ต้องการ แบบนี้เรียกว่าการพิสูจน์เอกลักษณ์นะครับ เราต้องแสดงไงก็ได้ให้มันออกมาเป็นจริง เดี๋ยวไปดูตัวอย่างต่อไปนะครับ <coughs> ตัวอย่างที่ 3 มา ไซน์กำลัง4ลบ cos กำลัง4ส่วนไซน์ลบ cos เท่ากับไซน์บวก cos จะเป็นไปได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดู เห็นกำลัง4นะครับ เป็นกำลัง4ลบกันอยู่ นึกถึงการแยกตัวประกอบเลย เพราะเราไม่มีสูตรตรีโกณที่เป็นกำลัง4นะครับ ให้เรานึกถึงการแยกตัวประกอบตอนม.ต้น ตอนม.4 ที่เราเรียนมา โดยสูตรนี้เลยนะครับจำกันได้ไหม หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับ หน้าบวกหลังคูณ หน้าลบหลัง แต่ในโจทย์มันเป็นกำลังสี่เราจะปรับกำลังสี่ให้เป็นกำลังสองก่อนเพื่อให้เข้าสูตรนี้ได้นะครับ จากไซน์กำลังสี่ทีต้าครูก็จะเปลี่ยนเป็นไซน์กำลังสองทีต้าทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้นะครับ ลบกับ cos กำลังสองทีต้าทั้งหมดยกกำลังสองเช่นกัน ตัวล่างอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวล่างของเราเป็นไซน์ทีต้าลบ cos ทีต้านี้เราก็จะได้แล้วเข้าสูตรเลย หน้ากำลังสองก็คือก้อนนี้ หน้าของเราคือไซน์กำลังสองนะครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเราก็จะได้เป็นหน้าบวกหลังไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองคูณอยู่กับหน้าลบหลังไซน์กำลังสองลบ cos กำลังสองหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง ตัวล่างอยู่เหมือนเดิมไซน์ทีต้าลบ cos ทีต้านะครับ จากตัวนี้เรากระจายออกมาได้2วงเล็บตามสูตรนะ ทีนี้พอกระจายวงเล็บแรกเห็นไหมครับ เป็นไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองเหมือนเดิมมีค่าเป็น 1 สูตรนี้ใช้บ่อยมากเลย กระจายเป็น 1 แล้วมาดูอันนี้ วงเล็บที่เป็นลบ สูตรก็เป็นลบ แปลว่ามันเข้าสูตรได้อีกรอบหนึ่งเพราะมันคือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองหน้าคือไซน์หลังคือคอสนะครับ ก็จะกระจายตามสูตรออกมาได้เป็นไซน์ทีต้าบวก cos ทีต้าคูณกับไซน์ทีต้าลบ cos ทีต้าหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังนั่นเอง ตัวล่างอยู่เหมือนเดิมนะครับ sin ทีต้าลบ cos ทีต้า เมื่อเป็นแบบนี้เราจะเห็นว่าตัวข้างบน sin ลบ cos สามารถตัดกับ sin ลบ cos ได้ เพราะงั้นผลลัพธ์ก็จะเหลือแค่ sin ทีต้าบวกกับ cos ทีต้านั่นเอง เสร็จเรียบร้อย เป็นไปตามที่โจทย์ต้องการนะครับ <coughs> จะไปดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่ 4 ข้อสุดท้ายของวันนี้ <coughs> โอ้ตัวด้านซ้ายนะครับ ข้อที่ 4 ไซน์บวกคอสทั้งหมดกำลังสองลบ1เท่ากับแทนลบไซน์คูณคอส ทำไงก็ได้ให้ผลลัพธ์ออกมาเป็น2คูณคอสกำลังสองทีต้าได้ นะครับ ดูยุ่งยากมาก แต่เราดูรูปข้างบนก่อน ไม่มีสูตรตรีโกณในรูปนี้ แต่เรามีสูตรแยกตัวประกอบในรูปนี้นะครับ หน้าบวกหลังกำลังสองจำได้ไหม หน้าบวกลบหลัง ทั้งหมดกำลังสอง จะแยกตัวประกอบได้ หน้ากำลังสองบวกลบ2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองนั่นเอง หน้าคือไซน์หลังคือคอสกระจายได้เลยนะครับ กระจายตามกำลังสองสมบูรณ์เลยได้เป็น ไซน์กำลังสอง บวก2หน้าหลังก็คือ2ไซน์คอส บวกหลังกำลังสองก็คือบวกคอส กำลังสอง ลบ1ยังตามมานะครับ เรากระจายก้อนนี้ได้3พจน์โอเคไหม ลบ1ตามมา ตัวส่วนข้างล่างนะครับ เปลี่ยนแทนเลย เปลี่ยนแทนให้เป็น ไซน์ ส่วนคอส แล้วจะรู้ได้ไงว่าทำไมต้องเปลี่ยน ทำยังไงก็ได้ให้มันเหลือฟังก์ชันน้อยที่สุด แล้วโจทย์เราจะไปง่าย เราจะทำง่ายนะครับ เปลี่ยนแทนเป็นไซน์ส่วนคอส ลบกับ ไซน์คูณคอส ไซน์คูณคอสเนี่ยส่วนมันเป็น1อยู่ ส่วนยังไม่เท่ากันเลย ต้องคูณคอสเข้าไปด้วย นะครับ คูณคอสเข้าไป เพื่อให้ส่วนเท่ากัน โอเคนะ เรากระจายออกมาได้แบบนี้นะครับ เท่ากับ อะไร ทีนี้เรามาดูกันต่อ พิจารณาตัวบนก่อน เคลียร์ข้างบนก่อน ข้างบนเราเห็นไหม สูตรอันนี้แล้ว สูตรเดิมมาอีกแล้ว ไซน์กำลังสองบวกคอสกำลังสอง มันบวกไกลกัน มันก็บวกกันได้นะครับ ไซน์กำลังสองบวกคอสกำลังสอง มีค่าเป็น1นั่นเอง และ 1 ลบกับ 1 หายไป แปลว่าตัวบนเราเคลียร์แล้วเหลือแค่2 ไซน์ทีตา คอสทีตา โอเคนะครับ ตัวบนเหลือแค่นี้ ส่วนตัวล่าง ส่วนเท่ากันแล้ว ข้างบนเป็นไซน์ ลบไซน์คูณคอสกำลังสอง ไซน์ ลบกับไซน์คูณกับ คอสเจอคอสนะครับ เป็นคอสกำลังสอง ข้างล่างส่วนเท่ากันแล้ว นะส่วนเท่ากันแล้ว ส่วนเป็นคอสเหมือนกัน เศษส่วนซ้อนแบบนี้นะครับ เอาตัวส่วน ขึ้นมาคูณกับข้างบนได้ เศษส่วนซ้อนนะ ตัวส่วนขึ้นมาคูณกับข้างบน เพราะงั้นข้างบนเราจะได้เป็น2ไซน์ กำลังสอง คอส กำลังสองทีตา2ไซน์กำลังสองทีตาคอส กำลังสองทีตา ตัวล่าง เหลือแค่ ไซน์ ลบ ไซน์คูณคอสนะครับ ซึ่งตัวล่างเราจะเห็นว่ามันมีไซน์เหมือนกันเห็นไหม มีไซน์เหมือนกัน มีเหมือนกันแบบนี้เราทำการดึงตัวร่วมได้เลย นะครับ ดึงตัวร่วมได้เลย โทษทีตรงนี้ไซน์ไม่มีกำลังสองนะครับ ข้างบนได้เป็น2ไซน์ทีตา คอสกำลังสองทีตา ข้างล่างดึงไซน์ออกเลย ดึงไซน์ออก ดึงไซน์ออกตัวนี้ดึงหมดเหลือ1นะครับ ดึงหมดเหลือ1ตัวนี้ดึงไซน์ออกไปเหลือคอสกำลังสองยังอยู่ เป็น1ลบคอสกำลังสอง เราจะมาเปลี่ยนตัวนี้อีก1ลบคอสกำลังสอง จากสมบัติ ไซน์กำลังสองบวก คอสกำลังสองเท่ากับ1ถ้าเรา ย้ายคอสไป เราจะได้ไซน์กำลังสองเท่ากับ1ลบคอสกำลังสอง เห็นไหมครับ เพราะงั้นตัว1ลบคอสกำลังสองสามารถแทนค่า เป็นไซน์กำลังสองได้ ตัว1ลบคอสนะครับ แทนค่าเป็นไซน์กำลังสองได้ ก่อนจะแทนไซน์ตัวนี้ตัดกันก่อน ตัดกันก่อน ข้างบนเราเหลือ2 cos กำลังสอง ข้างล่าง1ลบ cos กำลังสองไฮไลท์สีฟ้า เปลี่ยนเป็นไซน์กำลังสองได้เลยนะครับ ก็จะอยู่ในรูปของ cos ส่วนไซน์ cos ส่วนไซน์ก็คือ cot นั่นเอง ยกกำลังสองมีเลข2ข้างหน้า เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นไปตามที่โจทย์ต้องการเนาะทำความเข้าใจนะ แล้วถามครูที่โรงเรียนเพิ่มได้นะครับไปดูการบ้านนะครับ มีแบบฝึกหัดทั้งหมด 4 ข้อเนาะ นักเรียนทำให้หมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวรวมชีตส่ง แล้วก็เตรียมเรียนเรื่องต่อไป